อ่ะ สวัสดีนะครับทุกคนตอนนี้ก็อยู่ที่ช่องเพลงพาซนนะครับ <laughs> วันนี้คลิปนี้ได้เจอน้องเพลงแล้ว ตอนนี้ เราอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวนะฮะก๋วยเตี๋ยวห้วยภูฮะอยู่ตรงนครชัยศรีนะฮะแล้วก็ถือโอกาสพาน้องเพลงมากินมื้อเช้าด้วย ครับก็น้องเพลง มองกล้องหน่อยสิจ๊ะ
มื้อเช้าตอน10
11:30ก็เดี๋ยว คือจริงๆร้านก๋วยเตี๋ยวห้วยภูสาขาที่นครชัยศรีเนี่ยผมกับครอบครัวก็พา มากินกันเป็นประจำละแล้วก็วันนี้มันมีภารกิจนะฮะก็คือต้องพาน้องเพลงไปร้องเปิดหมวกครับ ตรง ที่บ้านโป่งครับผมน่าจะเป็นจังหวัดกาญจนบุรีฮะ ก็ระหว่างทางก่อนจะเดินทางไปทำภารกิจก็ถือโอกาสแวะกินก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ฮะเดี๋ยวเอาภาพมาให้ทุกคนได้ดูเนาะแล้วเดี๋ยวถือโอกาสถ่ายรีวิวไปด้วยครับก๋วยเตี๋ยวร้านนี้อร่อยแน่นอนครับ
ไม่น้ำเพิ่มอ่ะเอาน้ำเพิ่ม
ก็มาแล้วครับผมก๋วยเตี๋ยวที่สั่งไว้ครับก็จะเป็นหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับผม ของน้องเพลงสั่งเป็นอะไรเส้นเล็กน้ำเนาะ ส่วนของผมก็วันนี้กินเป็นเส้นหมี่น้ำครับผม ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวห้วยภูที่รสชาติคุ้นเคยครับน่าจะเหมาะกับ ชาวนครชัยศรีอะรสชาติที่แบบคุ้นเคยกันประจำก็ ถ้าคนในเมืองกับคนในกรุงเทพถ้าผ่านมาก็แวะมาอุดหนุนมาลองกินดูได้นะครับผมน้องเพลงวันนี้อยากกินน้ำเป็นพิเศษมั้ง ขอน้ำเพิ่มก็เจ้าของร้านก็ใจดีนะครับก็ สามารถเพิ่มน้ำได้นะครับถ้าคนชอบน้ำเยอะครับผม ก็เป็นรสชาติที่ทุกคนต้องชิมก่อนปรุงนะครับส่วนผมคือกินแล้วแบบไม่ต้องปรุงเลยอร่อยมากๆร้านนี้ คำแรกที่กินเป็นไงรสชาติ อร่อย ต้องใช้คำว่าอร่อยแบบไหน
อร่อยมาก
อร่อยมาก
มีกากหมูด้วย ดูลูกชิ้นดิ
ผมกินเสร็จเรียบร้อยนะเหลือแต่น้องเพลงก็ ส่วนน้องเพลงก็จะกิน ของทั่วไปให้เกือบหมดแล้วก็จะเหลือของที่เด็ดที่สุดเก็บไว้กินตอนท้ายเสียงกากเจียวและกากหมู ได้ยินไหม พาน้องเพลงไปร้องเปิดหมวกครับที่บ้านโป่ง เดี๋ยวตามไปดูนะครับผมว่าน้องเพลงจะร้องเพลงในวันนี้เป็นยังไงบ้างครับผมตามไปดูนะครับ ถึงแล้วนะครับเป้าหมายที่จะพาน้องเพลงมาร้องเปิดหมวกในวันนี้นะฮะก็คือโลตัสนะครับผมจังหวัดกาญจนบุรีตรงบ้านโป่งนะครับ
ราชบุร
อีก 300 เมตร
ี
กาญบุรีเหรอลูก
เลี้ยวซ้าย
ราชบุรี
ราชบุรีแสดงว่าที่ผ่านมาผมพูดไม่ถูกตลอด ก็อยู่บ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนะวันนี้พาน้องเพลงมาร้องเปิดหมวก น้องเพลง วันนี้ร้องให้เพราะร้องให้สนุกเลยแล้วกันเนาะ
เลี้ยวซ้าย
แล้วก็ตอนนี้มาถึงที่โลตัสแล้วนะครับผมก็อยู่อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนะครับผมที่ผ่านมาผมก็คิดว่าเป็นจังหวัดกาญนะก็ถือ อาจจะพูดผิดไปหน่อยก็ผิดพลาดกันก็ถือโอกาสให้อภัยกันด้วยนะครับผม ก็ถ้าน้องเพลงไม่บอกผมก็ไม่รู้เลยเนี่ย <laughs> ยังไม่รู้เลยนะว่าจะมาร้องเปิดหมวกตำแหน่งจุดไหน เดี๋ยวลองไปถามประชาสัมพันธ์ดูก่อนนะครับผม
ที่คิดว่าเธอจะไม่เปลี่ยนแปลงสิ่งที่เธอสัญญาในวันนั้นไม่เหมือนความจริงในวันนี้สิ่งที่ฉันพบเจอมีแต่ความเสียใจ ที่ย้อนเวลากลับไปจะเธอบอกเธอไปเฉยๆตอนนั้นที่เธอยิ้มมา ฉันพบสายตา มันคงจะดีกว่านี้ถ้าไม่รู้เธอแค่ฉันคนนี้ไปในวันนั้นไม่ได้ไปรักเธอเลย
<laughs> ขอบคุณมากครับผม <laughs> ระหว่างร้องเพลงเปิดหมวกครับก็มีคนได้ยินเสียงของน้องเพลงแล้วก็เอาไอติม มาฝากน้องเพลงมาเป็นของให้กำลังใจน้องเพลงนะ ถือโอกาสปิดหมวกเลยนะครับ ร้องได้สักพักหนึ่งนะฮะก็ เจ็บคอวันนี้ร้องมากไม่ค่อยได้ครับ วันนี้ไม่ค่อยพูดเลยเหรอเพลง
จะไอเยอะ
วัน นี้พูดน้อยมากเลย
เพราะว่าไอเยอะ
ไอเยอะ วัดอะไรนะครับคุณดังๆอ๋อถือโอกาสไปทำบุญแล้วกันช่วงบ่ายเนาะ
วัดขนอนหนังใหญ่ จะไปดูหนังใหญ่กัน
อ่ะเดี๋ยวเสร็จช่วงทำบุญรอบบ่ายแล้วเดี๋ยวมีเวลาช่วงเย็นอาจจะพา ทุกคนไป เที่ยวสถานที่อื่น ตามไปด้วยกันนะครับ
เย้ ไป ตอนนี้เราก็มาถึงวัดขนอนแล้วนะจ้าทุกคน นี่มีไก่
พาทุกคนไปชมหน่อย
มันคือของ
มาถึง วัดขนอนแล้วนะครับผมก็ได้เข้ามาสัมผัสบรรยากาศ ของที่วัดละ เห็นน้องเพลงบอกว่ามีอะไรให้ดูบ้างนะครับ
มีหนังใหญ่
หนังใหญ่วัดขนอน ผมว่าข้างในน่าจะมีอะไรน่าสนใจ เดี๋ยวเตรียมเข้าไปดูนะครับผมพาทุกคนเข้าไปดูกันครับ
เราต้องเข้าไป
อะไรนะครับ
เราต้องเข้าไป เราจะไปพิพิธภัณฑ์
น้องเพลงพาชมเลย จุดนี้เป็นพิพิธภัณฑ์นะครับผมพิพิธภัณฑ์หนังใหญ่วัดขนอนครับ Feel บรรยากาศแบบธรรมชาติ เป็นแบบของโบราณ เนี่ยครับ นิทรรศการ องค์ความรู้หนังใหญ่ อ๋อ มีคาเฟ่ครับผมมีร้านกาแฟด้วยนะครับ น้องเพลงพาทุกคนมาเจอของดีแล้วครับเป็นของหายากด้วย ใช่ก็เป็นของที่น่าจะเป็นที่ของคนไทยที่จะต้องอนุรักษ์ไว้นะครับ น้องเพลงพาทุกคนไปเยี่ยมชมหน่อย
นู่น
เพราะว่ามาจุดเป็น จุดไฮไลท์เนาะ
ต้องเสียงเบาๆ
เป็นพิพิธภัณฑ์ได้ครับผม ในพิพิธภัณฑ์ที่สถานที่นี้ฮะก็ จะเหมือนเปรียบเสมือนเป็นการรวบรวมการแสดงโบราณนะฮะ เป็นงานรูปแบบหนังนะครับในแต่ละท้องถิ่นก็จะมีทั้งจีน อินเดีย อินโดนีเซีย ลาว และกัมพูชา แล้วก็มีของไทยด้วยนะครับ
สีแดง
จะมีตู้หยอดเหรียญครับ10 บาทไว้สำหรับทำการแสดงหนังใหญ่นะครับผมก็ทุกคนมาก็ลองมากดเหรียญดูกันได้นะที่นี้เป็นวัดเก่าแก่นะครับมีหอระฆัง100 ปีด้วยฮะสร้างตั้งแต่ปี
2460
2461ครับผมเป็นวัดเก่าแก่วัดโบราณครับผม ก็ขึ้นมาบนศาลาครับผม ด้านบนก็จะมีเป็นนิทรรศการนะครับ เกี่ยวกับในหลวงรัชกาลที่9ทุกคนถ้ามาแล้วก็มาเยี่ยมชมที่นี่ได้นะครับ สวัสดีสหาย แมวแมว แมวแมว ตัวใหญ่นะตัวนี้ตัวใหญ่ ไว้ใจไม่ค่อยได้หรอกต้องระวังก็หน่อยเพราะเรามาแปลกหน้าอยู่
ขอดูหน้าหน่อย ไหนขอดูหน้าหน่อยหลับตาทำไม
ถ่ายเก็บไว้ให้ทุกคนได้ดูนะครับผมก็บนศาลานี้ เป็นนิทรรศการเกี่ยวกับรัชกาลในหลวงรัชกาลที่9นะครับเป็นพระราชกรณียกิจของท่านนะฮะ ก็ทุกคนที่ผ่านมา ที่วัดขนอนมาชมพิพิธภัณฑ์วัดหนังที่อยู่ข้างล่างแล้วขึ้นมาบนศาลาก็แวะมาชมได้นะครับผม
เราก็จะไปถนนคนเดินนครปฐม
ถนนคนเดินที่นครปฐม วนกลับมาที่นครปฐม
กลับบ้าน
โอเคตามไปดูกันครับ
เราก็มาถึงถนนคนเดินแล้วนะจ๊ะ
ก็เดี๋ยวจะพาทุกคนมาเดินถนนคนเดินที่
จะไปเอาขนมแล้วหนูต้องไปเอาบัตรคิวมานี่
เดี๋ยวพาทุกคนชมก่อนนะครับ ก็จะเป็น feel ที่แบบขายของตลาด ทั่วไปครับมีหลายรูปแบบมีทั้งของกินมีทั้งเสื้อผ้าให้ทุกคนได้เยี่ยมชมกันเลยครับผม น้องเพลงเจออะไรน่าสนใจอีกแล้วเนี่ย อ๋อ กางเกงเป็นมือหนึ่งหรือมือสองอะ เหรอราคาไม่น่าจะแพง50 บาท น่าจะเป็นเสื้อผ้ามือสองครับผม เดี๋ยวพาทุกคนเยี่ยมชมดูก่อนตลาด คนเดินที่องค์พระปฐมเจดีย์ ขอแวะดูสักครู่ฮะ ก็จะมีรองเท้าขายด้วยครับ นี่ครับก็จะเห็นองค์พระปฐมอยู่ด้านหน้าครับผม ตลาดนะครับตรงนี้อยู่ใกล้องค์พระปฐมเจดีย์อยู่ติดกันเลย ผมเองเป็นคนนครปฐมก็เพิ่งมาครั้งแรกครับ มีอะไรน่าสนใจเพลงจุดนี้คนดูเต็มเลย
น่ารักไหม
เหมือนเพลงจะเจอเนื้อคู่อะเจอกางเกงครับราคาลดล้างสต็อกฮะราคา ตัวละ69 59 บาทครับผม
เออ
ไหน อุดหนุนเลยซื้อเลย <laughs> ไปอุดหนุนเลยครับผม ใช่ซื้อเลยซื้อเลยครับ เป็นบาร์บีคิว กลิ่นหอมอะ สั่งมาเผื่อปลาด้วยนะ
ใช่ไหม ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่ครับผมก็พอดีเจอแม่ค้าใจดีครับแล้วก็ฝากติดตามช่องน้องเพลงด้วยครับผม
ค่ะ
ครับผมครับสวัสดีครับ <laughs> เป็นไงบ้างรสชาติอร่อยนะ
ค่ะ
เดี๋ยวป้าจะลองชิมให้น้องเพลงชิมก่อน
หนูเป็นเห็ดเข็มทอง
ก็
ก็กินหมดคำเดียวเลยเหรอ
เป็นร้านที่น่าสนใจนะฮะกลิ่นหอมมากครับแล้วก็ถ้ามีโอกาสมาที่ตลาด ตลาดคนเดินที่องค์พระปฐมฮะก็แวะมาชิมบาร์บีคิวร้านนี้ดู
อร่อยมาก
แป้งเก่ง
เก่งดี
อ่ะแล้วก็ร้านแรกที่แวะก็คือร้านบาร์บีคิวเนาะเดี๋ยวตามไปดูว่าจะกินอะไรกันต่อนะ สั่งอะไรไป
เด็กยู
ก็เป็นร้านที่สองครับที่น้องเพลงจะแวะครับรู้สึกว่าจะเขาขายอะไรเป็นโมจิครับ โมจิครีมครีส อะไรโมจิครีมชีสโอเคเดี๋ยวน้องเพลงสั่งมาแล้วจะดูว่าหน้าตาเป็นยังไงเพลงป้าไม่เคยกินเลย
โมจิครีมชีสผลไม้จ้า
อ๋อ เดี๋ยวลองดูหน้าตาเป็นไงถ้าทำเสร็จออกมาแล้ว ก็หน้าตาจะเป็นประมาณนี้ฮะขนมโมจิ ยัดไส้ข้างในผลไม้เนาะ
สั่งเป็นครีมชีส original แล้วก็สตรอเบอรี่มา แล้วก็ไส้จะเป็นสตรอเบอรี่กับองุ่นแช่มัสคัต
เด็กโรงเรียนนี้เก่งและสวยทุกคน ลูกค้าป้าทั้งนั้นแหละจริง แต่หนูเพิ่งมาใช่ไหมลูก มีเด็กน้องๆชอบมาเกาะแล้วก็ซื้อน้ำใส่ลุงป้า ขอบคุณค่ะลูก
ขอบคุณมากครับครับ ส่วนใหญ่จะเป็นคลิปท่องเที่ยวแล้วก็พาลูกสาวน้องเพลงเนี่ยไปร้องเปิดหมวก
มาที่นี่เปล่าไปร้องที่ไหน
ฝากติดตามด้วยนะครับผมก็ เพิ่งทำช่องแล้วก็เดี๋ยวขยันทำบ่อยๆฮะ
คนนี้ลองถามดูดีมากเลยลูก
น่ากิน
ไปเลยเดินต่อเลยโอ้มีร้านอะไรด้วยเนี่ย เป็นร้านเก่าแก่ตั้งกุยเฮียง เป็นร้านผัดไทยฮะกลิ่นหอมดีน่าสนใจเดี๋ยวจะสั่งมากินนะฮะ
ขอบคุณค่ะ 30 บาทค่ะ มันเจ็บสุดค่ะขอบคุณค่ะทานง่ายเลย
มีด้วย
เดี๋ยวจะพาทุกคนไปกินมื้อเย็นที่องค์พระปฐมนะฮะ ก็จะมีร้านประจำที่ผมกินอยู่แล้วเดี๋ยวหาอะไรใหม่ๆกินแล้วก็ถ่ายรูปเก็บไว้ให้ทุกคนได้ดูด้วยฮะว่ามีอะไรน่ากินมากที่องค์พระปฐมนะครับผม ก็วันนี้ก็มื้อเย็นนี้ก็ตอนเย็นนี้ก็ถือว่าหอมปากหอมคอพอละ มาเดินเที่ยวเดินชิลได้ซื้อของกินซื้อของฝากไปละเดี๋ยวไปที่องค์พระปฐมเจดีย์ไปหาของกิน มื้อค่ำกันครับผม สนุกไหม สนุกไหม
สนุก
เดี๋ยวจะพาทุกคนไปไหนต่อบอกย้ำอีกทีเลย
ไปกินข้าว
ไปกินข้าวที่ไหนเอ่ย
องค์พระ
องค์พระ หาร้านใหม่ๆกินนะ พาทุกคนมาองค์พระปฐมฮะมากินอาหารมื้อเย็นครับ ร้านแรกที่เราจะกินคืออะไร
ก๋วยจั๊บ
ก๋วยจั๊บ
ไม่ใช่ร้านแรกร้านเดียวพอละอิ่ม
กินร้านเดียวกินได้อิ่มเลย
อิ่มละ
โอเค
ไม่ไหวละไปละ
ก๋วยจั๊บน้ำข้น ระหว่างที่จะรอ ก๋วยจั๊บมานะครับผมก็มีร้านในใจที่ผมมาองค์พระปฐมแล้วต้องกินประจำนะฮะ ก็คือโรตีมัตตบะร้านนี้ครับผมเป็นร้านเล็กๆครับแต่อร่อยครับ ไปลุยไม่รู้ว่าก๋วยจั๊บมายัง ระหว่างรออาหารที่สั่งไว้ครับก็ขนมเบื้องไม่ใช่สิเขาเรียกอะไรนะ
โรตี
โรตี <laughs> ก็สั่งมาไว้กินรองท้องกันครับ ก็หน้าตาจะเป็นประมาณนี้ครับผมโรตีมัตตบะนึกออกแล้วน้องเพลงชิมดูก่อนเลย ชิมแล้วบอกทุกคนด้วยว่ารสชาติเป็นยังไงออกไปทางไหนเนาะ
เดี๋ยวก็ติดหวัดอย่างนี้หรอก
ไอ้กินคำเดียวไม่เป็นไรหรอก <laughs> ร้อนนะ
เปรี้ยว
เปรี้ยวเปรี้ยวนำ
มันตรงน้ำจิ้มอร่อย
อ๋อ ก็เป็นร้านประจำครับที่ผมมาทุกทีก็ต้องมากินนี่แหละฮะมาแล้วครับก๋วยจั๊บร้านนี้รู้สึกว่าจะตามมาวิน มาวินฟินเวอร์เขารีวิวมาก่อนก็รู้สึกร้านนี้จะลองมาชิมดูกันบ้างนะ เป็นไงน้ำซุปน้ำแรก
เชงเชง
เชงเชง รสชาติออกไทยๆหรือจีน
ไม่รู้ยังไม่ออก
แต่อร่อยอ่ะ เดี๋ยวผมขอตัวกินก่อนนะครับ
ขอบคุณค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งกิ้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 ง